สวัสดีครับ นี่เรามาดูข้อที่ 2 นะครับ รูปภาพมันเล็กก็เลยทำรูปใหม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ เอาข้อ 2 ไปข้างบนนะครับ จะได้ดูเหมือนวงกลมแท้ๆหน่อย แล้วก็สี่เหลี่ยมตรงนี้ เดี๋ยวจะลบตรงนี้ออกนะครับ ลบข้อ 2 นี้ออก มันเขาให้หาเลย เขาให้หาว่า area of the square หมายว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะ เขาให้หาว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้เท่ากับเท่าไหร่ เพราะเวลาหา <coughs> เราก็สังเกตตรงนี้นะเริ่มจากตรงนี้ก่อน จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็คือ 5 หน่วยนะนี่ก็คือ 5 หน่วยนะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันเราก็จะเริ่มว่าไอ้ตรงเนี้ย <coughs> เราก็กำหนดให้เป็น A อันนี้ก็ความยาวเป็น A เป็น A อันนี้ก็เป็น A 5 หน่วย เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะแบ่งครึ่งนะครับ ตรงนี้จะแบ่งครึ่งหรือไม่เราก็สร้างตรงนี้ก็ได้เนี่ยลากมาตรงนี้ อันนี้ก็จะลากมาเป็นรัศมี ตรงนี้ก็เป็นรัศมีก็ 5 หน่วย ทีนี้เราก็ลากตรงนี้มาสร้างเพิ่มนะครับเนี่ยตรงนี้ เพราะตรงนี้ก็จะเป็นมุมฉาก เห็นไหมพอมองออกไหมทีนี้ไอ้ทั้งหมดนี้มันเท่าไหร่ ถ้าเราลากเพิ่มมาทั้งหมดนี้ก็เป็น 5 เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้คือ 5 คือรัศมีนะก็คือจุด O รัศมีจุด O รัศมี พอเป็น 5 ปั๊บเนี่ยเรารู้ตรงนี้ว่าเป็น A นี่นะเท่ากันนะตรงนี้เป็น A เท่ากัน เพราะทั้งหมดนี้เป็น 5 หักออกไปออก A เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 5 ลบด้วย A เห็นไหมครับ ทีนี้ด้านนี้ล่ะเท่าไหร่นะไอ้ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นทั้งหมดรัศมี อันนี้ก็เป็น 5 ลบ A เพราะตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะทั้งหมดเราก็จะเห็นตรงนี้แยกออกมาตรงนี้ 5 ลบ A ตรงนี้ก็ 5 5 ลบ A เพราะตรงนี้ก็ทั้งหมดมัน 5 เห็นไหมครับ ทั้งหมดมัน 5 แต่เราหักออกไปตรงนี้ ตรงแค่นี้หักออกไปไอ้ซึ่งตัวแค่นี้เนี่ยทั้งหมดมัน A ไอ้ตัวแค่นี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นครึ่งหนึ่งของ A ก็คือ A ส่วน 2 เป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลบออกไปครึ่งหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ด้านนี้ทั้งหมดนี้ก็คืออะไร ทั้งหมดนี้ก็คือแทนที่มันจะเป็น 5 ทั้งหมดนี้ 5 หักออกไปเป็น A ส่วน 2 เพราะฉะนั้นด้านตรงนี้ก็คือทั้งหมดมัน 5 แล้วหักออกไปด้วย A ส่วน 2 นี่คือที่มาของเขา <laughs> ทันไหมครับ ต่อไปเราก็จะทำได้แล้วทีนี้จากรูปนี้ก็เขียนออกมาให้ชัดเจนก็คือ ออกมาเป็นรูปลักษณะอย่างนี้นะสามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้ก็จะเป็นด้าน5ลบ a ด้านนี้ก็เป็น5ด้านนี้ก็เป็น5ลบด้วย a ส่วน2จากพีทาโกรัสตรงนี้เราก็จะได้ว่าจากถ้าตรงนี้ออกมาเป็น ABC นะตรงนี้ออกมาเป็นค่าสมมุติให้เป็น C ตรงนี้ให้ ออกมาเป็น x y z เป็น x อันนี้ออกมาเป็น y อันนี้ออกมาเป็น z อย่างเงี้ย เราก็จะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยได้ความสัมพันธ์ได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากกำลัง2เท่ากับ2ด้านที่เหลือยกกำลัง2แล้วบวกกัน y กำลัง2บวก z กำลัง2แทนค่าด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ x ตรงนี้คือ5กำลัง2เท่ากับ y กำลัง2 y ก็คือ5ลบด้วย a ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย z ก็คือตรงนี้ก็เป็นบวกด้วย5ลบด้วย a ทั้งหมดกำลัง2มองออกไหมครับ อันนี้ก็จะลบออกแล้วนะ ลบออกแล้ว สูตรที่ต้องใช้มีอะไรบ้างสูตรที่ต้องใช้ ตรงนี้ก็ออกมาเป็น x บวก y ทั้งหมดกำลัง2ก็ออกมาเป็นหน้ากำลัง2บวก ตรงนี้ก็ตบลงมาเป็น2เลื่อนติดแล้วก็บวก y กำลัง2โอเคนะครับ สูตรที่ต้องใช้คือสูตรนี้ เมื่อบวกลบเศษส่วนก็ทำส่วนให้เท่ากัน ตัวนี้ก็เป็น2ส่วน2คูณเข้าไปเพื่อส่วนจะได้เท่ากัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น5คูณ5เป็น25นะตัวนี้ก็เป็น25เท่ากับ ตรงนี้ก็ออกมา2 5เป็น10นะตัวนี้ก็เป็น10ลบ a ทั้งหมดหารด้วย2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก อันนี้ก็ออกมาเป็นหน้ากำลัง2สูตรนี้นะครับ หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2ตรงนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ อันนี้ก็ออกมาเป็น2 2เป็น4ตัวส่วนเป็น4ก็ออกมาเป็นหน้ากำลัง2ลบ2คูณหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลัง2บวก ตัวนี้ก็ออกมาเป็น25ลบด้วย 10a แล้วก็บวกด้วย a กำลัง2อันนี้ก็ออกมาเป็น25เห็นไหม25กับ25ย้ายจากบวกเป็นลบก็เป็น0นะครับ ตรงนี้ย้ายมาก็เหลือ0จากบวกย้ายมาเป็นลบเหลือ0เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับ ย้ายตัวนี้ ออกมาเป็นจากลบก็กลายเป็นบวก เห็นไหมครับ ตรงนี้นะย้ายไปด้านนี้ให้หมดก็ออกมาเป็น 10a เสร็จแล้วก็ลบ a กำลัง2เท่ากับนี่ตรงนี้ก็ออกมาเป็น 10 10 เป็น 100 ลบด้วย 20a บวก a กำลัง2โอเคไหมครับ พอได้อย่างนี้แล้วส่วน 4นะต่อไปก็คูณไขว้หรือคูณทะแยงเอา 4 คูณเห็นไหมครับเอา 4 คูณตลอดหรือเขียนตรงนี้ก็ได้คูณด้วย 4 ตรงนี้ก็ทั้งหมดก็คูณด้วย 4 คูณ 4 ตัด 4 ก็หมดไป 4 คูณก็ออกมาเป็น 40a ตรงนี้นะครับก็เป็น 40a ลบด้วย 4a กำลัง 2 เท่ากับ ตรงนี้ก็เป็น 100 ลบด้วย 20a แล้วก็บวกด้วย a กำลัง 2 เดี๋ยวนะ ย้ายไปหากันในรูปของบวกลบย้ายไป จากตรงนี้เป็นลบย้ายมาด้านนี้ก็เป็นบวกด้วย 4a กำลัง 2 จากด้านนี้เป็นบวกย้ายมาด้านนี้ก็กลายเป็นลบด้วย 40a เห็นไหมครับย้ายไปแล้วอันนี้ก็หมดไปเหลือ 0 เท่ากับเราก็จะได้ว่าตรงนี้บวกกันเรียงลำดับเลขชี้กำลังก่อนออกมาเป็น 5a กำลัง 2 เสร็จแล้วก็ลบก้อนนี้นะครับก้อนนี้ทั้งก้อนนะ ก้อนนี้ก็เป็นลบ 60a เสร็จแล้วก็บวกตรงนี้บวก 100 เท่ากับ 0 ทันไหมครับต่อไปก็เอา 5 หารตลอดเอา 5 หารตลอด เอา 5 หารตลอดเอา 5 หารตลอดเอา 5 หารตลอด 5 หารตลอด 5 ตัดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอันนี้ก็ย้ายขึ้นไปข้างบนนะ ข้างบนตรงนี้นี่ก็จะได้ว่า 5 0 หารด้วยตัวเลขออกมาเป็น 0 เท่ากับ ตรงนี้ก็มาเป็น a กำลัง 2ต่อไปตรงนี้ 5 หาร 5 1 เป็น 5 5 2 10 เป็น 12a นะครับต่อไป 5 หารตรงนี้บวก 5 เท่าไหร่ได้ 100 5 2 เป็น 10 โอเคไหมเราก็เท่ากับ 0 ตรงนี้ก็ได้ นะเราก็ตัดตรงนี้ออกต่อไปก็แยกตัวประกอบตรงนี้ นะ แยกตัวประกอบออกมาเป็น แยกออกมาเป็นเครื่องหมายตัวหลังเหมือนกันบอกให้เราทราบว่าเท่ากับ 0 นะตัวนี้ก็เลขชี้กำลังเท่าไหร่ลดลงครึ่งหนึ่งก็น่าจะเป็น a กับ a เครื่องหมายเหมือนกันเหมือนประเภทกับลบลบคูณกันได้ 20 เหมือนกันก็เอามารวมกันในบวกก็คือรวมกันเป็น 12 ก็คืออะไรก็คือ 10 กับ 2 ออกมาเป็น 0 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า a เดียวเท่ากับย้ายจากลบด้านซ้ายมาด้านขวาก็กลายเป็นบวกย้ายจากลบด้านซ้ายมาด้านขวาก็จะกลายเป็นบวกเพราะฉะนั้น a เท่ากับ 2 ค่า ทีนี้เขาบอกตรงนี้ รัศมีเป็น 5 เมื่อรัศมีเป็น 5a จะออกมาเป็น 10 ได้ไหม ก็แสดงว่าเป็นไปไม่ได้ดูนะครับตรงนี้รัศมีเป็น 5 แต่ A มันเล็กนิดเดียวมันจะออกมาเป็น 10 ใช้ไม่ได้ไอ้ตรงนี้ใช้ไม่ได้นะตรงนี้ใช้ไม่ได้ก็ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นเราได้ A เป็น 2 เพราะฉะนั้นได้ A เท่ากับ 2 พอทอแรงเงาพอทอแรงเงา นะ area นะครับแรงเงาเท่ากับอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะก็เป็นด้านคูณด้าน พอทอแรงเงาเท่ากับด้านคูณด้านจัตุรัสนะครับ ก็ออกมาเป็น2คูณ2จึงได้ออกมาเป็น 4 อันนี้ก็เป็นตารางหน่วยเขาให้หน่วยออกมาเป็นอะไรก็ ตารางหน่วยโอเคนะครับ ตารางหน่วย นี่ก็ตอบออกมาแล้ว พอเข้าใจไหมครับ คิดว่าทำ น่าจะได้น่าจะเข้าใจนะมันยากตรงพื้นฐานว่าเราจะสร้างจะก่อเริ่มเหตุเริ่มผลอย่างไร ที่จะออกมาเป็น ลักษณะของไปสัมพันธ์กับพีทาโกรัสตรงไหน โอเคนะครับ โชคดีทุกคนนะครับ สู้ๆให้กำลังใจครับ